สวัสดีครับ พี่น้อง <laughs> พาจอมดื้อมา มาถามแม่อยู่ตลาด จอมดื้อ โอ้ ไอ้จอมดื้อ อย่าไปจับ พาจอมดื้อมาตลาด พอดีแม่เพิ่นมาซื้อกับข้าวให้ช่างครับผม ทุจ้า เอากวดนมออก ทุจ้าก่อน <laughs> ก็เลยถ่ายอยู่เทิงรถ รอแม่เหรอ แม่ไปซื้อของอยู่ค่ะ ที่นี่ มาตลาดกับแม่ ไม่ได้ลงไป ลงไปคนเดียว กับพกเจลล้างมือ พกแมสนำเด้อพี่น้อง แต่ว่าตาหน่อยอยู่เทิงรถกับบ่ได้ลงไปก็เลยบ่ได้ใส่เนาะ โอ้ย ไปขู่ได้ไงล่ะ ไปขู่ได้ไงล่ะ พาพี่เน่มาสวัสดี หน้ายังไม่ล้างเลย มาตลาดตั้งแต่เช้า เพิ่นตื่นขึ้นแล้วครับ เพิ่นตื่นขึ้นกับพามาซื้อกับข้าวให้ช่าง จักสิได้หยังกินบุ ว่าสิลาบหมูสู่เพิ่นกินครับ เอา ไม่ต้องไปให้ ไม่ต้องไปให้ป้าๆ น้าๆ อาๆ กินหรอก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน เออ ทุจ้า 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 รักพี่เน่ด้วยนะคะ รักน้อยๆ แต่รักนานๆ นะคะ พูดดิ รักพี่เน่ด้วยนะคะ อย่าไปจับ <laughs> อี อย่าไปจับ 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 อี เออ หวยออกอะไร หวยออกอะไร หวยออกไปแล้ว หวยออกไปแล้ว แม่จ๋ามาแล้ว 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 โอ้ย แม่จ๋ามาแล้ว แม่จ๋ามาแล้ว ล้างมือด้วยนะแม่ ล้างมือด้วยนะแม่ ได้หยังมากิน
หมูไปลาบ
หมูไปลาบ มีขาหมูหน่อยๆ บ่ เดี๋ยว เออ ล้าง
นี่ก็ได้
น้องเน่จะล้างมือเหรอ ล้างมือกับแม่เหรอ ได้หมูไปลาบพี่น้อง จักสิได้หยัง แต่ละมื้อ คิดยาก คิดยากนำแพรวาคือกัน แต่มื้อจักสิเฮ็ดกับข้าวหยัง เสียงหยังวะ
เสียงข่อยเอาบ่กิน
ติ รถถืกขี้ตมไหลดังอืดๆ อยู่
นี่ซื้อเบิ่งขาหมู
เดี๋ยวสิได้เอารถไปล้างอยู่ รถแล่นไปนาดูหลายมันถืกขี้ตม จะขี่มอไซค์ไปดอกมื้อนี้ สิโตนรถ ทางไปนามันมีแต่หลุมมีแต่บ่อแหมพี่น้อง เฮ้ย อย่าไปจับ อย่าไปจับ อยากได้แมสกับแม่อีกตัวนี้ เฮาได้ลาบแล้ว เฮาต้องซื้อต้ม ไปต้มยำจักหน่อยจักหม้อ นะ มาอยู่กับพ่อแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่ไปซื้อนี่แป๊บหนึ่ง สวัสดีจ้า หนูชื่อเนเน่ หนูชื่อเนเน่ สวัสดีจ้า ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ยิ้มกี่ฟัน ฟันกี่ซี่แล้ว ไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับ ฟันกี่ซี่แล้ว ฟันพี่เน่กี่ซี่แล้ว เออ เหยียบสินตัวหน่อยพ่อ ฟันพี่เน่กี่ซี่แล้วคะ ขับรถเร็ว ขับรถบืนบืน บืนบืน หัวข้างหน้า ข้างหน้าตรงอยู่พี่น้อง ข้างหลังหยอง นี่หยอง หยอง หยองน้อย หยองน้อยของพ่อ ขี้ดื้อแฮง หยองน้อย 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 ซื้อข้าวต้มให้เพิ่นกิน ข้าวต้มพี่น้อง ข้าวต้ม ข้าวต้มหมู เออ ไป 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 เดี๋ยว จับพวงมาลัยไว้ดีๆ หักออกมา เดี๋ยว จอด เอา เอา เย็น เอา ตีไฟปลาหมากเนี่ย จ้า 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 จ้าจริงจ้า จ้าจริงจ้า รอแม่ก่อน แม่ไปซื้อขาหมูก่อน เดี๋ยวจะต้มยำขาหมูกับสิลาบหมูพี่น้อง ให้สร้างเพิ่น กับข้าวสองอย่าง กับตำบักหุ่งอีก ทุจ้า จ้า รักพี่เด้น้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะจ๊ะ ป้าๆ น้าๆ อา วันนี้เดี๋ยวอย่าแลบลิ้น หวยออกมีใครถูกหวยไหม มีใครถูกหวยไหม ส่วนพ่อก็ไม่ถูก ซื้อ 61 โอ้ย อย่าไปเล่น อย่าไปเล่น ซื้อ 16 หวยออก 18 พลาดแต้มหนึ่ง ก็เลยบ่ได้กินหยังเลย <laughs> นี่มีฟันกี่ซี่แล้ว ฟันกี่ซี่แล้ว มีฟันกี่ซี่แล้ว ดื้อคัก อุ้ย บีบแตรทำไม บีบแตรทำไม เอ้ย บีบแตรทำไม ก็เจ้าแตกตื่นหมด นี่บีบแตร อ้าว แม่ทำไมไปนานจังวะพี่เน่ โอ้ เห็นรถ เห็นรถ โอ้ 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 อู้หูหู อู้หู อู้ เอา พ่อใหญ่นั่นขาตั้งก็เว้าขึ้นมานี่ ล้มซะเนาะเจ้า ล้มคักคัก อ่ะ อู้ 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 มาแล้ว แม่จ๋ามาแล้ว
พ่อไม่มีพ่อ
ได้อะไร
แม่ได้แต่ไก่อกไก่ไปไว้ให้ลูก
โอ้
มันไม่มีหมู
ไม่มีหมู ไม่มีขาหมูเลย
ไม่
เหรอ
มีแต่ลิ้นมันแล้วก็หัวใจแล้วก็
แมว เอา เดี๋ยวค่อย ปลาเรามีอยู่ใช่ไหม เออ เดี๋ยวเอาปลาไป ต้มกับลาบ จะได้ซดน้ำ ไปก่อนพี่น้อง ตาหน่อยออกเดินทางก่อน สิไปอาบน้ำก่อน สิไปสวน พาแพรว่า
มื้อนี้ต้องออกไปเร็ว เพราะว่าป้านวลบ่อยู่
ป้านวลพาน้องบีไปหาหมอตา เนาะ ไปก่อน สวัสดีครับ